เสียงเพลงงานแต่งงานกำลังบรรเลงอย่างรื่นรม แสงไฟประดับสวยงามสะท้อนกับดอกไม้สดหลากสี แขกผู้มาร่วมงานต่างส่งเสียงหัวเราะและยิ้มแย้ม ความสุขอบอวลไปทั่วบริเวณ แม่ผัวยืนอยู่ข้างโต๊ะจัดเลี้ยง ใบหน้าของเธอสวยงามและเปี่ยมด้วยความหวัง เธอภูมิใจในตัวลูกสะใภ้ที่แต่งงานกับลูกชายของเธอ ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่แล้ว ประตูงานแต่งถูกผลักเปิดอย่างแรง เสียงฝีเท้าหนักหน่วงดังเข้ามาในห้องจัดเลี้ยง แขกเงียบกริบ ความสงสัยเริ่มคลืบคลานเข้ามาในอากาศ ตำรวจชายสองคนเดินตรงเข้ามาหาเจ้าสาว เธอยืนตัวแข็งทื่อ สายตาเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่ผัวร้องเสียงหลง เธอเป็นใครกันแน่ เสียงสั่นเครือจากความตกใจ เจ้าสาวค่อยๆถอดผ้าคลุมหน้าออก เผยให้เห็นใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความหวัง แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความเศร้าโศก ตำรวจประกาศว่า เธอคือผู้ต้องโทษประหารชีวิต และถูกจับกุมในงานแต่งนี้เอง ความช็อกกระจายไปทั่วงาน เสียงกรีดร้องและความสับสนเข้าปกคลุม แม่ผัวแทบสิ้นสติ สายตาของเธอจับต้องไปที่เจ้าสาว ทั้งงานถูกตำรวจคุมเข้มภายในไม่ถึง5 นาที บรรยากาศที่เคยสดใส เปลี่ยนเป็นความเงียบงันและความหวาดกลัว ทุกคนไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น ความลับอันดำมืดของเจ้าสาวถูกเปิดเผยอย่างรุนแรง แต่แท้จริงแล้ว เรื่องราวเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ มีอะไรที่มากกว่าความจริงที่ถูกเปิดเผย และยังมีสิ่งที่ทุกคนไม่เคยคาดคิด ในขณะที่ตำรวจคุมตัวเจ้าสาวออกไป เสียงพูดคุยกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นรอบห้อง แขกหลายคนพยายามจับใจความว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ฮ่าฮ่า แม่ผัวยืนตัวสั่น ความเจ็บปวดและความสับสนปะปนกันในใจ สายตาเธอกวาดมองไปยังลูกชาย ที่ยืนหน้าเคร่งเครียด แต่ยังไม่พูดอะไร บรรยากาศงานแต่งกลายเป็นความตึงเครียด เสียงหัวใจของแม่ผัวเต้นแรง ราวกับจะหลุดออกมานอกอก โจทย์ที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน คือทำไมลูกสะใภ้ที่ดูเหมือนนางฟ้า จึงกลายเป็นนักโทษประหารในวันแห่งความสุขนี้ ทุกคนต่างตั้งคำถาม และรอคอยคำตอบที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ในใจแม่ผัว เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังพังทลายลง ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความมืดมิดกำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น และเรื่องราวที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้น เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอย่างเร่งรีบ แม่ผัวคว้ามือถือขึ้นมากดรับด้วยมือสั่น เสียงปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงที่พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด คุณแม่ มีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับลูกสะใภ้ของคุณ แม่ผัวกลั้นใจฟังทุกคำพูด ในขณะที่สายตาเหลียวไปมองลูกชาย ผู้ซึ่งยังคงนิ่งเงียบอย่างไม่คาดคิด ลูกสะใภ้ของคุณไม่ใช่แค่นักโทษประหารธรรมดา เสียงนั้นกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเร่งด่วน เธอถูกจับในคดีที่ซับซ้อนและมีเบื้องหลังที่ลึกลับ ใจแม่ผัวเต้นรัวราวกับจะหยุด ทุกอย่างเหมือนหมุนวนไปอย่างรวดเร็ว ภาพในงานแต่งที่เคยอบอุ่น กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่อาจลืมได้ โปรดเตรียมตัวให้พร้อม เรื่องนี้ยังไม่จบ เสียงปลายสายตัดสายไปอย่างฉับพลัน แม่ผัวยืนตัวสั่น น้ำตาคลอเบ้า และในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ในความเงียบสงัด ทุกคนรอคอยคำตอบที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล บรรยากาศรอบตัวแม่ผัวกลับมาคลาคล่ำด้วยเสียงกระซิบกระซาบ แต่เธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าที่เคยเป็นมา สายตาเธอจดจ้องไปที่ลูกชาย ที่ยังคงนิ่งเฉยเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ ทำไมเธอถึงไม่บอกพวกเรา เสียงแม่ผัวสั่นเครือ น้ำตาไหลรินลงบนแก้ม ลูกชายหันมามองแม่อย่างหนักแน่น แม่ ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเสียใจ ทันใดนั้น ประตูงานแต่งถูกเปิดออกอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมา พร้อมกับเอกสารและหลักฐานบางอย่าง ขอโทษที่ต้องรบกวนอีกครั้งครับ เจ้าหน้าที่กล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่มีข้อมูลใหม่ที่อาจเปลี่ยนแปลงเรื่องราวทั้งหมด ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ทุกสายตาจับจ้องไปที่เจ้าหน้าที่ และทุกคนพร้อมจะรับฟังความจริงที่แท้จริง ซึ่งกำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า เจ้าหน้าที่ค่อยๆยื่นเอกสารให้กับแม่ผัว นี่คือหลักฐานที่พิสูจน์ว่าลูกสะใภ้ของท่านไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดจริงๆ แม่ผัวยืนนิ่งมือสั่นขณะรับเอกสารนั้น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนกลับหัว เจ้าหน้าที่เล่าต่อ เธอถูกใส่ร้ายป้ายสีโดยกลุ่มผู้มีอำนาจเพื่อปกปิดความจริงที่น่ากลัวกว่า ความเงียบปกคลุมไปทั่วงาน ใบหน้าของแม่ผัวเปลี่ยนไป น้ำตาไหลรินอีกครั้งด้วยความโล่งใจและเสียใจปะปนกัน ลูกชายก้าวเข้ามาจับมือแม่ แม่ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน เสียงกรีดร้องของความโล่งใจและความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทุกคน แม้งานแต่งจะพังยับแต่ความจริงและความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและชีวิตใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น แต่ทันใดนั้น ประตูห้องโถงเปิดออกอีกครั้ง ชายชุดดำคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างมั่นใจ สายตาของเขาเฉียบขาดและเต็มไปด้วยความลึกลับ ขอประทานโทษครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ผมมีข้อมูลที่จะทำให้ทุกอย่างกระจ่างชัดมากขึ้น ทุกคนในงานเงียบกริบ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทันที แม่ผัวจับมือของลูกชายแน่นขึ้น รอคำอธิบายที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล ชายชุดดำหยิบเอกสารจากกระเป๋า และเริ่มเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ ซึ่งจะทำให้ทุกคนต้องตะลึงและตั้งคำถามใหม่กับความจริงทั้งหมด ชายชุดดำก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มเย็นชาบนใบหน้า เจ้าสาวของท่านถูกใส่ร้าย เสียงของเขานิ่งแต่หนักแน่น แต่ความจริง แท้จริงแล้วมีคนอื่นที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ทุกสายตาจับจ้องอย่างไม่กระพริบ แม่ผัวรู้สึกถึงความหวังบางอย่างแทรกซึมเข้ามา แต่น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ชายชุดดำหยิบภาพถ่ายและเอกสารเพิ่มเติมออกมา นี่คือหลักฐานที่พิสูจน์ว่าเธอไม่ได้เป็นผู้ร้าย โจทก์ทั้งหมดเริ่มคลี่คลายทีละน้อย ความลับที่ถูกปกปิดมายาวนานกำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน เราจะทำให้ความจริงปรากฏ ชายชุดดำพูดอย่างมั่นใจ เพื่อให้ทุกคนได้รับความยุติธรรมที่แท้จริง เสียงกระซิบเงียบลง ทุกคนในงานพร้อมใจกันฟัง และรอคอยบทสรุปของเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้ง แม่ผัวรีบหยิบขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เสียงปลายสายเป็นเสียงของนักสืบส่วนตัวที่ได้รับการว่าจ้าง ผมมีข้อมูลสำคัญที่อาจช่วยเปิดโปงความจริงทั้งหมด น้ำเสียงเร่งรีบและหนักแน่น แม่ผัวรู้สึกเหมือนมีความหวังผุดขึ้นอีกครั้ง ขณะเดียวกัน บรรยากาศในงานยังคงเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความอยากรู้ นักสืบเล่าต่อว่า เจ้าสาวถูกวางแผนให้กลายเป็นแพะรับบาป แต่ผมได้รวบรวมหลักฐานที่ชัดเจนว่าใครคือผู้กระทำผิดตัวจริง แม่ผัวและลูกชายมองหน้ากัน พร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะเปิดเผยความจริงให้ได้ ทุกคนรอคอยคำตอบ ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล และนี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ที่แท้จริง แต่ทันใดนั้น ประตูห้องโถงถูกเปิดอย่างแรง ชายชุดสูทคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างมั่นใจ สายตาของเขาเฉียบคมและเต็มไปด้วยอำนาจ ผมคือทนายความของเจ้าสาว เขาประกาศเสียงเข้ม ข้อมูลที่นักสืบได้รวบรวมมาเป็นหลักฐานสำคัญที่จะช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอ บรรยากาศในงานกลับตาลปัตร ความหวังเริ่มส่องประกายอีกครั้ง แม่ผัวร้องไห้ด้วยความโล่งใจ ลูกชายจับมือแม่แน่นยิ่งกว่าเดิม ทนายหยิบเอกสารและภาพถ่ายต่าง ฮ่าฮ่า นี่คือข้อพิสูจน์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เขากล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ทุกคนในงานตั้งใจฟัง ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และเรื่องราวที่เคยเป็นฝันร้ายกำลังจะกลายเป็นบทใหม่ของความหวังและชีวิตใหม่ ทนายความเดินไปที่กลางงาน ยกมือขึ้นเพื่อเรียกความสนใจ จากหลักฐานที่เราได้รวบรวมมา พบว่าเจ้าสาวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนั้นจริงๆ สายตาของทุกคนเริ่มเปลี่ยนไป จากความสงสัยกลายเป็นความหวัง แม่ผัวน้ำตาไหลริน ความรู้สึกผสมผสานระหว่างความเสียใจและความโล่งใจ มีผู้วางแผนและใส่ร้ายเธออย่างตั้งใจ เพื่อผลประโยชน์บางอย่างที่ซ่อนเร้น ทนายพูดต่ออย่างจริงจัง เราจะดำเนินคดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ และฟื้นฟูเกียรติยศให้กับเจ้าสาว เสียงปรบมือเริ่มดังขึ้นทีละน้อย ความหวังและความเชื่อมั่นเริ่มกลับคืนสู่หัวใจของทุกคน งานแต่งที่ดูเหมือนจะพังทลาย กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความยุติธรรมและความรักที่แท้จริง แม่ผัวหันไปมองลูกชายด้วยน้ำตาคลอ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน เสียงของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและรัก ลูกชายกอดแม่ไว้แน่น ใช่แม่เราจะไม่ยอมแพ้ แขกในงานเริ่มเปลี่ยนบรรยากาศ จากความเศร้าเป็นกำลังใจ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเริ่มกลับมาอีกครั้ง แม้ว่างานแต่งจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ความจริงที่เปิดเผยและความรักที่ไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นในวันใหม่ที่สดใส และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและความยุติธรรม ที่ทุกคนรอคอยมาตลอด เรื่องราวจะดำเนินต่อไป แต่ความสงบสุขนั้นยังไม่ทันได้ครองนาน เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง แจ้งข่าวด่วนเกี่ยวกับการจับกุมผู้ต้องสงสัยตัวจริง แม่ผัวและลูกชายต่างมองหน้ากันด้วยความตื่นเต้น เสียงโทรศัพท์ทำให้ทุกคนในงานต่างจับใจจดจ่อ เพราะนี่อาจเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ผู้ต้องสงสัยรายนี้ถูกจับกุมแล้วและพร้อมที่จะให้ข้อมูลสำคัญ เสียงเจ้าหน้าที่พูดอย่างชัดเจน แม่ผัวกลั้นใจรอฟังอย่างไม่กระพริบตา ความจริงที่ทุกคนเฝ้ารอใกล้จะเปิดเผยเต็มที และครั้งนี้ไม่มีใครจะหนีพ้นจากเงื้อมือของความยุติธรรมอีกต่อไป ทันทีที่ตำรวจระดับสูงพูดจบ เจ้าหน้าที่ก็ส่งหลักฐานและรายงานเพิ่มเติมมาให้ ซึ่งชี้ชัดว่าผู้ต้องสงสัยตัวจริงเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการมืด เขาวางแผนใส่ร้ายเจ้าสาวเพื่อปกป้องตัวเอง แม่ผัวรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก น้ำตาแห่งความหวังและการให้อภัยไหลริน ลูกชายกุมมือแม่แน่น พร้อมสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างและปกป้องเธอ งานแต่งที่เคยพังยับในวันนั้น กลับกลายเป็นวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ ด้วยความจริงที่ถูกเปิดเผยและความรักที่ไม่เคยสิ้นสุด ทุกคนในงานร่วมกันส่งเสียงปรบมือ พร้อมคำมั่นสัญญาว่าจะเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และเรื่องราวนี้จะถูกจารึกในความทรงจำตลอดไป หลังจากนั้น แม่ผัวและลูกชายเดินเข้าไปใกล้เจ้าสาวที่ถูกคุมตัวอยู่ น้ำตาแห่งความดีใจและเสียใจผสมปนเปกัน เราจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ แม่ผัวพูดด้วยเสียงอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เจ้าสาวมองพวกเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า แม้ว่าความยากลำบากยังรออยู่ข้างหน้า ในวันนั้น แม้ว่างานแต่งจะถูกหยุดชะงัก แต่ความรักความจริงใจ และความยุติธรรม ได้กลายเป็นสิ่งที่แท้จริงและยั่งยืน เรื่องราวนี้จบลงด้วยความหวัง แต่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ทุกคนต้องร่วมกันฝ่าฟันไปด้วยกัน หลายเดือนผ่านไป เจ้าสาวได้รับการปล่อยตัวโดยไม่มีข้อกล่าวหาใด ฮ่าฮ่า ครอบครัวกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ความรักและความเชื่อใจถูกสร้างขึ้นใหม่อย่างแข็งแกร่ง งานเลี้ยงฉลองเล็กๆถูกจัดขึ้น ไม่มีไฟประดับวิจิตรแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขจริงใจ แม่ผัวยืนอยู่ข้างๆเจ้าสาว จับมือกันแน่นด้วยความรักและการให้อภัย ลูกชายยิ้มกว้าง นี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรา ทุกคนในงานรู้ดีว่า แม้ว่าจะเคยมีความมืดมนแต่ด้วยความรักและความจริง สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้สว่างไสวได้ และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวที่เคยเป็นฝันร้าย แต่กลายเป็นตำนานของความหวังและความยุติธรรมที่แท้จริง เวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ในครอบครัวกลับมาราบรื่น แม่ผัวและลูกสะใภ้กลายเป็นเพื่อนแท้ ร่วมกันก้าวผ่านอุปสรรคที่ผ่านมา เจ้าสาวเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความมั่นใจและความเข้มแข็งที่เพิ่มขึ้น ลูกชายคอยสนับสนุนและปกป้องเธออย่างเต็มที่ เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนรอบข้างและผู้ที่เคยเผชิญความยากลำบากเช่นเดียวกัน ความรักแท้และความยุติธรรม ไม่เคยถูกทำลายโดยอุปสรรคใด ฮ่าฮ่า และนี่คือบทสรุปที่แท้จริง ของเรื่องราวงานแต่งที่เคยพังยับ แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยความหวังและความสุขที่ยั่งยืน วันหนึ่งในฤดูร้อนที่สดใส ครอบครัวได้จัดงานเลี้ยงฉลองเล็กๆ เพื่อระลึกถึงความรักและความเข้มแข็งที่ผ่านมาด้วยกัน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเต็มไปทั่วงาน แม่ผัวยืนอยู่ข้างเจ้าสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ลูกชายเดินเข้ามากอดทั้งสองด้วยความรักอบอุ่น เราผ่านมันมาด้วยกันและจะเดินต่อไปด้วยกันเสมอ แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่าง ส่องให้ทุกอย่างในห้องอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความหวัง เรื่องราวที่เคยเป็นฝันร้าย ได้กลายเป็นบทเรียนแห่งความรักและความยุติธรรม ที่จะจารึกอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป และในค่ำคืนนั้น ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ครอบครัวนั่งล้อมวงพูดคุยและหัวเราะอย่างอบอุ่น แม่ผัวยิ้มอย่างสงบใจ รู้ดีว่าแม้เส้นทางจะไม่ง่าย แต่ด้วยความรักและความเข้มแข็ง พวกเขาจะผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยกัน เสียงเพลงเบาๆดังขึ้น เติมเต็มความหวังในใจของทุกคน นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรักแท้และความยุติธรรม ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงลมเบาๆพัดผ่านหน้าต่างทำให้บรรยากาศในห้องอบอุ่นและสงบ ทุกคนรู้สึกถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แม่ผัวหันมองลูกสะใภ้ยิ้มอย่างอ่อนโยน เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องร้ายเกิดขึ้นอีก เจ้าสาวตอบด้วยรอยยิ้มที่สดใส ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ ชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้นด้วยความหวัง และความรักที่ไม่มีวันจางหาย เรื่องราวนี้จะกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้รู้ว่า ความจริงใจและความยุติธรรมเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แสงจันทร์สาดส่องผ่านม่านโปร่ง ทอประกายระยิบระยับบนใบหน้าทุกคน ความเงียบสงบเข้ามาแทนที่ความวุ่นวายที่ผ่านมา ในใจของทุกคน เต็มไปด้วยความมั่นใจและกำลังใจใหม่ ที่จะเผชิญทุกสิ่งด้วยกันอย่างเข้มแข็ง แม่ผัวยื่นมือไปจับมือเจ้าสาว พร้อมกับคำสัญญาที่ไม่อาจหักหลัง เราจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆของครอบครัว ดังขึ้นในค่ำคืนที่เงียบสงบ เป็นสัญญาณของชีวิตใหม่ที่สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง เวลาล่วงเลยไป ความรักและความอบอุ่นในครอบครัวยิ่งเพิ่มพูนขึ้น พวกเขาเรียนรู้ที่จะให้อภัยและก้าวข้ามอดีตที่เจ็บปวด ลูกชายและเจ้าสาวเริ่มวางแผนชีวิตคู่ด้วยความมั่นใจ พร้อมสร้างอนาคตที่สดใสและมั่นคงร่วมกัน แม่ผัวยืนดูด้วยความภูมิใจ รู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบของงานแต่ง แต่คือความรักและความจริงใจที่ยังคงอยู่ในหัวใจทุกคน เรื่องราวนี้จบลงด้วยบทเรียนแห่งความหวัง และความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในวันหนึ่งที่แสงแดดอบอุ่นส่องผ่านหน้าต่าง ครอบครัวนั่งล้อมวงพูดคุยถึงอนาคต ทุกคนต่างมีรอยยิ้มและความหวังในใจ แม่ผัวหันไปกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน แม้ว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เราก็ยังมีความรักที่แข็งแกร่งมากพอจะผ่านมันไปได้ เจ้าสาวจับมือแม่ผัวแน่น ขอบคุณสำหรับความเชื่อใจและกำลังใจที่ไม่เคยหมดไป เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรักและความจริงใจกลายเป็นสิ่งที่แท้จริงที่สุดในชีวิตของพวกเขา และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความสุข และความยุติธรรมที่แท้จริง ยามเย็นมาเยือน แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันส่องผ่านทุ่งหญ้า สะท้อนบนหน้าต่างบ้านหลังเล็กที่เต็มไปด้วยความสุข แม่ผัวเจ้าสาวและลูกชาย นั่งเคียงข้างกันที่ระเบียงบ้าน มองดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ด้วยหัวใจที่สงบและมั่นคง แม้ในอดีตจะเต็มไปด้วยคลื่นลม แต่วันนี้ทะเลใจของพวกเขาสงบนิ่ง ไม่มีคำพูดใดอีก มีเพียงสายตาและรอยยิ้มที่บอกกันว่า เราผ่านมันมาด้วยกันและจะก้าวต่อไปด้วยกัน เรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานในหัวใจของทุกคน ว่าแม้ความจริงจะเจ็บปวด แต่ความรักที่แท้จริง สามารถรักษาทุกบาดแผลได้เสมอ เมื่อดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือหลังคา แสงสีเงินอาบไล้ผิวโลกอย่างแผ่วเบา ครอบครัวยังคงนั่งอยู่ด้วยกันในความเงียบสงบ ราวกับอยากเก็บทุกวินาทีแห่งความสุขนี้ไว้ให้นานที่สุด เจ้าสาวพิงไหล่สามีเบา ฮ่าฮ่า แม่ผัวลูบผมเธอด้วยความอ่อนโยน ไม่มีคำใดเอ่ยออกมา แต่หัวใจของทุกคนเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน จังหวะของการให้อภัย จังหวะของการเข้าใจ และจังหวะของความรักแท้ ค่ำคืนที่เคยหวาดกลัวในอดีต ถูกแทนที่ด้วยค่ำคืนที่อบอุ่น ที่ทุกคนได้เป็นครอบครัวอย่างแท้จริง เรื่องราวที่เริ่มจากความวุ่นวายและน้ำตา กลับจบลงด้วยรอยยิ้มที่ซื่อสัตย์และจริงใจที่สุดในชีวิต เมื่อเสียงลมหายใจผสานกันเป็นหนึ่งเดียว ดวงตาของทั้งสามคนก็ทอดมองฟ้า เห็นดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้า เหมือนจักรวาลเองก็กำลังยิ้มให้กับพวกเขา แม่ผัวเอ่ยขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ถ้าไม่มีวันที่เลวร้าย เราคงไม่รู้ว่าความรักแท้จริงมีค่าแค่ไหน เจ้าสาวหันมายิ้มน้ำตาคลอด้วยความตื้นตัน ลูกชายกุมมือทั้งสองคนไว้แน่น เราจะไม่ปล่อยมือกันอีกแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จากหญิงที่เคยถูกเข้าใจผิด จากแม่ผัวที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธ จากลูกชายที่เคยสับสน วันนี้ทุกอย่างหลอมรวมเป็นสายใยแห่งครอบครัว ท่ามกลางค่ำคืนที่แสนเงียบงาม ไม่มีเสียงใดดังไปกว่าหัวใจที่เต้นอย่างอบอุ่น เรื่องราวจึงไม่ได้จบลงด้วยคำว่าจบ แต่มันเพิ่งเริ่มต้นด้วยความรักที่แท้จริง ในความเงียบสงบของราตรี เสียงแมลงกลางคืนขับขานเบา ฮ่าฮ่า เป็นดั่งดนตรีธรรมชาติ ที่บรรเลงประกอบเรื่องราวบทใหม่ของชีวิตพวกเขา เจ้าสาวยกแก้วชาร้อนขึ้นจิบ ไออุ่นจากถ้วยแก้วสะท้อนถึงความรู้สึกในใจ เธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึก รู้ดีว่าตั้งแต่นี้ไม่มีสิ่งใดต้องหลบซ่อนอีก แม่ผัววางมือลงบนไหล่เธอ ลูกคือคนในครอบครัวเราอย่างแท้จริง เจ้าสาวหันไปสบตา และหนูก็จะดูแลครอบครัวนี้ด้วยหัวใจทั้งหมด ลูกชายมองทั้งสองด้วยรอยยิ้ม แสงจันทร์สะท้อนประกายในดวงตาเขา มันเป็นดวงตาของคนที่ได้เห็นทุกสิ่งแล้ว ทั้งความจริงความรักและการให้อภัย ค่ำคืนเดินทางเข้าสู่ความเงียบสงบที่สุด แต่ในใจของพวกเขา เต็มไปด้วยเสียงที่ก้องอยู่เสมอ เสียงของความรักแท้ ที่ฝ่าความเข้าใจผิดความเจ็บปวดและคำพิพากษา จนกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่มีวันลืม และแม้วันพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวใหม่รออยู่ พวกเขาก็พร้อมจะเผชิญ ในฐานะครอบครัวเดียวกันเสมอ เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมแสงแดดอ่อน ฮ่าฮ่า ส่องผ่านม่านผ้าสีขาวที่ปลิวไหวเบาๆตามสายลม กลิ่นหอมของกาแฟลอยออกมาจากครัว แม่ผัวกำลังชงกาแฟถ้วยโปรด ในขณะที่เจ้าสาวจัดดอกไม้สดใสแจกันกลางโต๊ะ ลูกชายเปิดหน้าต่างรับลมพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน บ้านหลังเดิมที่เคยเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ ตอนนี้อบอวลด้วยความรักความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ ทุกคนในครอบครัวเรียนรู้แล้วว่า ความไว้ใจและการให้อภัย คือสิ่งที่เชื่อมโยงหัวใจของคนเราเข้าด้วยกันได้อย่างแท้จริง แม้เรื่องราวจะเริ่มจากความโกลาหลและน้ำตา แต่กลับจบลงด้วยความสงบและรอยยิ้ม บทสรุปของเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่การแต่งงานที่ผ่านพ้นวิกฤต แต่คือการสร้างชีวิตใหม่ ด้วยความรักความจริงใจ และครอบครัวที่ไม่ทอดทิ้งกันในวันที่ยากลำบาก และนั่นคือจุดจบที่งดงามที่สุดสำหรับเรื่องราวที่เริ่มต้นจากความเจ็บปวด แต่จบลงด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและรักแท้ที่ยืนยาว